การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ 27 มกราคม รับชำระหนี้จากบจก.มอเตอร์ สำหรับใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SV0001/00001 ได้รับใบหักภาษี ณ ที่จ่ายเลขที่ 2001 รับเป็นเงินสด เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว เลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จบริการ RV ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกด F3 เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงจะให้ระบบเป็นตัว running ให้ค่ะ ส่วนวันที่เอกสารคือวันที่ 27 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสลูกค้าใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกบริษัทมอเตอร์จำกัดนะคะ หน่วยเงินใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกเป็นบาทนะคะ จากนั้นมาที่ช่อง Price นะคะ ใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก SV นะคะ SV เป็นใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ งานบริการ VAT ไม่ถึงกำหนด ขาย กดเลือกเลยค่ะ จากนั้นมาที่ช่องเลขที่ใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกเลขที่อ้างอิง SV 0001/0000001 นะคะ จากนั้น มาที่ช่องบันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ ประเภทเอกสารคือ WL ใบภาษีหัก ณ ที่จ่าย บริษัทถูกหักไม่นำส่งแต่ไว้ตรวจสอบรายการ มาที่ช่องเลขที่นะคะ คือ 0000002 ค่ะ เลขที่อ้างอิงคือ 2001 ค่ะ ส่วนวันที่จ่ายและวันที่ยื่นภาษี ระบบเป็นตัว running ให้นะคะ จากนั้นมาที่ช่องเงื่อนไขการหักภาษีค่ะ ใส่ 1 ค่ะ หัก ณ ที่จ่ายตามมาตรา คือมาตรา31นะคะ ใส่ 1 ค่ะ ลำดับที่ในรายงานภาษีนะคะ คือ 00002 นะคะ ประเภทเงินได้ ใส่เป็นค่าบริการค่ะ อัตราภาษีคือ 3% นะคะ มูลค่าภาษีทั้งใบคือ 300 บาทค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ยอดสุทธิคือ 10,400 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ด้วยการเดบิตเงินสด 10,400 เดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลถูกหัก ณ ที่จ่าย 300 เครดิต ลูกหนี้การค้า 10,700 เดบิต ภาษีขายไม่ถึงกำหนด 700 เครดิต ภาษีขาย 700 ค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้งนะคะ ในที่นี้เรายังไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ ค่ะ การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ 27 เดือนมกราก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ